Honda Jazz นะครับไอ้นี่เป็นโฉม จี อี รูปเครื่องแบบนี้เลย รูปเกียร์แบบนี้เลยอ่ะแบบนี้เลยเฮ้อเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับเดี๋ยวสู่ Linkไปเรื่อยนะฮะ ใครที่มีอาการนะฮะ ไฟเครื่องโชว์กับไฟเกียร์กระพริบนะครับ วันนี้ผมเจอแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดจากอะไรนะฮะ แล้วต้องซ่อมตรงไหนยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่ที่อู่ช่างเทพอ่ะไปชมบรรยากาศกันหน่อย เอาละครับ พอเราจะมาถึงช่างนะฮะ เอ่อ ไฟเกียร์มันปกติแล้ว น่าจะมีความชื้นนะฮะ แล้วก็แต่เครื่องยังโชว์อยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับใกล้ถึงอู่ละ มันเป็นอาการประจำรุ่นของตัวแจ๊สกับ City
ใช่
โอเค
ตัวเครื่องเดียวกัน พอวิ่งเยอะๆอายุเขาชอบชอบเป็น
อ๋อ ส่วนใหญ่กี่กิโลหรือมันดูที่อายุปี
ประมาณสองแสนนะส่วนใหญ่ที่เจอ
สองแสน โอเคคันนี้ก็สองแสนอ่า <laughs> มันชื่อสวิตช์อะไรนะ
สวิตช์แรงดันน้ำมันเกียร์สาม
สวิตช์แรงดันน้ำมันเกียร์สาม โอเค สองพันสี่นะฮะ จัดไปบางคนอาจจะบอกนะครับว่ามือสองก็ไม่เป็นไร มือหนึ่งก็สบายใจกว่า ยกด้านนี้ หน้าตานะครับ สวิตช์แรงดันน้ำมันเกียร์สามอ๋อคือตัวนี้อ่านี่คือของเก่าโอเคก็ของใหม่ ส่วนใหญ่ก็เป็นที่เกียร์สาม
ใช่ครับเกียร์เกียร์สองไม่ค่อยผลักส่วนใหญ่มาเปลี่ยนก็สามสามทางนั้น
คือมันก็จะไม่เปลี่ยนเกียร์ถูกไหมฮะ ก็จะสุดแค่เกียร์สาม
ใช่ครับ รถมันจะอื้อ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 อยู่นั้น
มันรถติดไงเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้แทบจะไม่ได้ใช้เกียร์อื่นเลย
<laughs>
อาถามเผื่อคนที่ไม่ว่าง ถ้าเกิดเราลากไปเรื่อยๆอ่ะ
มีสิทธิ์เกียร์พังครับ
ก็ มีสิทธิ์เกียร์พังใช่ไหม
ใช่
อ่าถ้าว่างก็ต้องรีบเข้า
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ถ้าขับรถติดๆอย่างที่พี่ว่าคือไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ถ้าวิ่งไกลๆ
ใช่
เรียบร้อย โอเค แล้วแต่คนนะ ถ้าใครจะเป็นที่เกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ อ่า ในการประจำรุ่นของตัว Jazz จี อี กับตัว City จี เอ็ม ห้า ไหม ตั้งแต่ปีพวก สองพันแปด ขึ้นมาจนถึงประมาณ สองพันสิบสอง สิบสาม นะ อาการประจำรุ่นอยู่ละ ส่วนใหญ่เป็นตัวนี้แหละ แรงดันเกียร์สาม อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะว่า ยังไง อย่างนี้เราต้องลบโค้ดไหม หรือว่าถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บ ต้องลบด้วย อ๋อ โอเค อ่า ต้องลบโค้ดด้วย อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะ ย้ำอีกทีหนึ่ง สองแสนโลนะฮะ เผื่อใช้ไว้นิดนึงนะครับ อาจจะต้องมีเปลี่ยนก็ราคาประมาณนี้ฮะ สองพันสี่ร้อย นี่คือที่อู่นะ อู่ช่างเทพ คันนี้ก็มี remap นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ คือเครื่องตัวนี้จะไม่สามารถมายุ่งเกี่ยวกับ remap ของเราได้ เต็มที่ก็คือดูเบื้องเบื้องต้นอย่างเดียวเนาะ อย่างเช่นลบโค้ดพวกนี้ ตอนนี้ไฟเครื่องมันโชว์ โอเค
ศูนย์แปด
อ๋อ นี่ไง
พาสาม
ศูนย์แปดสี่แปดใช่ไหม นี่สวิตช์
สอง ฟองชัดเจน
ทีหนึ่งปั๊บ ลองดูสตาร์ทนะฮะ หายไหม โอเค หายไปแล้ว หายไปแล้วนะ เรียบร้อยแล้วครับ ก็นั่นแหละฮะ โดนกันไปนะครับ สองพันสี่ร้อย บาท สรุปง่ายๆเลยครับว่าถ้าใครที่ใช้ Honda Jazz จี อี หรือว่าตัว City น่าจะเป็น จี เอ็ม ห้า เนาะ หรือถ้าเรียกเป็นโฉมปีแล้วกันก็คือตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับ อืม City กับ Jazz เลยเพราะเป็นเครื่องตัวเดียวกัน เป็นเกียร์ ห้า สปีดนะครับ อาการประจำรุ่นเลย เพราะช่างบอกว่าเป็นอาการประจำรุ่นประมาณ สองแสน กิโลที่มีโอกาสจะเจอนะครับ บางคนอาจจะไม่เจอก็แล้วแต่นะ เนี่ยของผมก็ สองแสน โล อยากหยุดให้ดู นี่ สองแสน กิโลจริงๆ ใครยังไงเอ่อมีอาการก็อย่าปล่อยไว้นานนะครับ ไฟเครื่องโชว์เนี่ยยังไงต้องรีบหาสาเหตุนะฮะ ถ้าคุณปล่อยไว้เนี่ยบางทีอาจจะเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะ อาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้ ถ้าทำได้แก้ได้ก็รีบแก้แล้วกันเนาะเออของผมเนี่ยเพิ่งเป็นเมื่อเช้าเลย แล้วก็วันนี้โชคดีที่ผมว่างพอดี ถ้าใครไม่ว่างเนี่ยก็พยายามแบบ สังเกตอาการอย่างเมื่อกี้ที่ช่างบอกรถผมอ่ะเขาไปลองมาละ คือมันไม่เปลี่ยนเป็นเกียร์สี่ก็เลยรู้ละ แล้วก็จากที่เห็นเมื่อกี้เห็นไหมโค้ดมันฟ้องเลยเออแรงดันที่เกียร์สามเฮ้ย เออเขาเรียกว่าเหมือนช่างคงชำนาญแล้วรู้อะเนาะว่าอาการประจำรุ่นจริงๆ <laughs> โอเคครับ ก็ฝากกันด้วยละกันนะเผื่อใครกำลังมีอาการแบบผมละกันเนาะอู่ที่นี่ไว้ใจได้นะฮะอู่ช่างเทพครับอยู่แถว ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับทะลุนวมินทร์หรือว่าเรียกว่าโพแก้วนะครับซอยหนึ่งเดี๋ยวพิกัดในคลิปนี้นะฮะเพจผมก็ข้อมูลนี้ อย่าปล่อยให้มันพังนะครับ เดี๋ยวจะซ่อมยาวนะฮะเออนี้เห็นไหมแป๊บเดียว สองพันสี่ร้อย สบายสบายนะครับ จริงๆก็ไม่สบายหรอกเออ หายไปเลยนะ สองพันสี่ร้อย บุฟเฟ่ดีๆเลยนะ อ่ะฝากติดตามด้วยละกันนะครับเผื่อจะมีข้อมูลอะไรดีๆอย่างเงี้ยก็มาแชร์กันหรือใครมีข้อมูลดีๆก็สามารถแชร์บอกกันได้ละกันนะฮะส่วนใครที่บอกว่าแพงไปก็แสดงว่าอู่นี้ไม่เหมาะกับคุณนะครับหรือใครบอกว่าราคาเท่านู้นเท่านี้แล้วก็ไปหาอู่ให้เปลี่ยนให้สะดวกยังไงก็ทำอย่างนั้นผมต้องบอกก่อนว่าผมรู้จักกับช่างเทพผมก็เลยแนะนำอู่นี้ได้นะครับแล้วก็ผมอยากอุดหนุนด้วยนะครับนี่คือ เขาเรียกว่าช่วยเหลือกันเป็นการอุดหนุนนะครับไม่ใช่ที่จะจ้องจะเอาเปรียบกูต้องได้เปรียบเดียวผมไม่ใช่คนอย่างนั้นต้องบอกอย่างนี้ก่อนไปนะครับ